KRUA.CO Podcast เพราะอาหารไม่ใช่เรื่องเล็ก
Quick Meal รายการที่จะพาคุณไปรู้จักอาหารในหลากหลายแง่มุม
เสิร์ฟอาหารสมองกันแบบควิก
ที่รู้แล้วจะทำให้การกินของคุณอร่อยขึ้น สนุกขึ้น
กับเรื่องที่ว่า ดื่มร้อนๆระวังเป็นมะเร็งหลอดอาหาร ก่อนหน้านี้ International Agency for Research on Cancer หน่วยงานดูแลงานวิจัยเกี่ยวกับมะเร็ง เคยมีการตั้งข้อสงสัยว่า ดื่มกาแฟร้อนบ่อยๆ อาจทำให้เสี่ยงเป็นมะเร็ง เล่นเอาคนรักกาแฟงุนงงไปตามๆกัน จนเมื่อผลงานวิจัยใหม่ๆ ยืนยันว่า ไม่จริง กาแฟไม่ได้ทำให้เป็นมะเร็ง ขณะเดียวกันก็ไม่พบว่ากาแฟช่วยป้องกันมะเร็งบางชนิดตามที่มีการกล่าวอ้างสรรพคุณ แต่อุณหภูมิร้อนๆของน้ำชา กาแฟ และเครื่องดื่มร้อนทุกชนิดนี่แหละ กลายเป็นปัจจัยเสี่ยงก่อให้เกิดมะเร็ง โดยผลการวิจัยยืนยันว่า หากดื่มเครื่องดื่มที่มีอุณหภูมิร้อนเกิน 65 องศาเซลเซียสบ่อยๆ จะทำให้เสี่ยงเป็นมะเร็งหลอดอาหาร เพราะความร้อนจัดๆทำให้เกิดการระคายเคือง เกิดแผลที่ผนังหลอดอาหารได้ และพฤติกรรมเสี่ยงจากการดื่มร้อนจัดซ้ำๆทำให้เซลล์แผลอาจเปลี่ยนเป็นเนื้องอก และกลายเป็นมะเร็งหลอดอาหารในที่สุด ซึ่งสอดคล้องกับจำนวนผู้ป่วยเป็นมะเร็งหลอดอาหาร ที่พบมากในประเทศรัสเซีย อิหร่าน และจีน ที่ชื่นชอบการดื่มชาร้อนเป็นอย่างมาก ปกติตามร้านกาแฟทั่วไปจะเสิร์ฟกาแฟร้อนอยู่ที่อุณหภูมิระหว่าง 71-85 องศาเซลเซียส ซึ่งเกินกว่าอุณหภูมิที่กำหนดอยู่แล้วสำหรับคนที่รักการดื่มกาแฟร้อน ชาร้อน รวมไปถึงเครื่องดื่มร้อนทั้งหลาย ก็แค่ต้องใจเย็นสักนิด รอให้อุณหภูมิเย็นลงสักหน่อย ร้อนอุ่นๆ สดคล่องคอ ไม่เฉพาะแค่เครื่องดื่มนะคะ กับน้ำซุปทั้งหลายก็เช่นกัน
KRUA.CO Podcast เพราะอาหารไม่ใช่เรื่องเล็ก